เริ่มทำการแสดงเว้ย
มาเริ่มเลยคุณแม่นี่ sport bra นะคะ
ถูกต้องค่ะแม่จ๋า sport bra เว้ยนะคะคุณแม่มาอีกแล้วเลิศไม่เกาะกันเป็นก้อน
จับก็
แล้วก็ได้ลูกไม้มาค่ะเออ
นี่ ปึ้งงั้นถ้ามาอย่างใหม่แม่
จริงเปิ้งคุณแม่เอ้ยนะคะ
แม่มันหลุดเลย
เออเก็บนะน้องแนนไม่ต้องเก็บมีอีกเยอะในกระสอบ
ช่างมัน แม่แล้วก็ลูกไม้มาอีกค่ะทรงสายอะไรของเขามาแน่นนะ
เออ ถูกต้องสายเดี่ยวเนี่ย แบบนี้ก็มีไปนะคะ มาอุ้ยมันออกเฟนะ
ปึ้ง
แม่มันออกเฟนะเนี่ย
เนี่ย ใส่ตัวเดียวก็ได้หรือว่าใส่ซับในก็ได้แม่
เนี่ย อันนี้ชนมือหนึ่งเลย ลูกค้า
อย่างแซ่บ
มา ลูกไม้มีไปผ้าร่องมีไปนะคะ อันนี้จะมีฟองน้ำด้านในไม่มีโครง
ถูกต้อง
ไม่มีโครงเหมาะกับการขายแบบขายง่ายๆเน้นปล่อยไวนะคะคุณแม่ เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปขายลงตลาดนัดสามหาสามตัวร้อยอะไรเงี้ยให้เขาคนเขาเลือขายดี เนี่ย
ไว้เนี่ยออกแบบนี้แซ่บว่า
เอออุ้ยนี่ของพี่ก็แบบ
ไม่ชอบตัว
บาเบ้
อ๋อ หันไปดูเลย
เออ
บาเบ้เออ
น้องแนนใส่แล้วคึกเลยนะ แม่ออกกำลังกายจนกล้ามเนื้อ
กำลังเสพ
เออ
เรื่องเธอเรื่องเธอ
มาชมต่อค่ะคุณแม่ sport bra sport bra ช่วงนี้ sport bra ก็ขายดีงงมากสงสัยหน้าฝน หน้าฝนตากผ้าไม่แห้ง
จริง
ซื้อเพิ่มเลย
แล้วหน้าฝนอากาศมันอบอ้าวมันร้อนอันนี้คือตอบโจทย์เลยนะ
เออ ถูกต้อง
เน่ว้ายตัวนี้แฟนอีกแม่
เออ มาชมต่อชมต่อนะคะ
ปึ๊บ
ใครสาย sport bra นะแม่จูแนะนำให้เอาดูดิ อันนี้ออกเป็นแนวแบบออกกำลังกายหรือว่าใส่แบบว่า
อ่ะเฟลน้ำมีไฟ
up ไอ จี เอ
อ่ะที่เขาชอบถ่ายรูปลงกัน
อ เออ
โชว์เสื้อกับกางเกงใน
เออพี่น้องแนนดูอะไรเนี่ยนะคะ พี่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นซะหน่อย ดูอะไรเนี่ยเราเนี่ย
นี่
เออ
เธอเลิศเวอร์
เสพสื่ออะไรนะคะ
ดูเดี๋ยวก็ดูไปเรื่อย
นี่ไงแม่อย่าให้อยู่ใกล้เยาวชนนะคะ เป็นอันตรายมาก มาอุ้ยเธอสวยนะมันได้เรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ปึ้ง
แล้วก็ผ้าไม่เกาะกันเป็นก้อน
นี่แล้วก็ฟองน้ำเข้ามาดีนะแม่
ดูในไอจีไม่ชัดแล้วบอกว่าเท่าแขนเท่าแขน
ว้าย
แต่บางตัวโดนน้ำปุ๊บมันก็แบบคลายตัวขึ้นแล้วเธอเลิศนะ
เออ เออ น้องแนนส่งอะไรให้เต๋
ก็พี่เต๋ชอบส่งให้หนูส่งคืน
เออแล้วอะไรเท่าแขน ฮะน้องแนนส่งอะไรให้เต๋ไม่รู้แล้วบอกเท่าแขนเท่าแขนน่าเกลียดมาก
นี่
นี่หรือว่าขาเท่าแขน
อาจอาจจะเป็นขา
เออ
ข้างขาเราเล่นนะแม่
มา
พี่เต๋ก็พูดไปเรื่อยนะมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่ปึ๊บเนี่ย
โคตรพิรุษ
แล้วฟองน้ำเข้ามาดีนะถ้าโดนน้ำหน่อยเขาจะพองขึ้นมันมันไม่ได้เก่าจนถึงแป๊บเขาเรียกภาษาไทยอะไรพี่จิวที่มันแป๊บเกินอ่ะ
เออ เออเออ
เนี่ยคือมันยังพองตัวอยู่เลยเธอ
จนมันแป๊บคุณแม่
เลิศเวอร์
บัตรไหนนี่บัตรไหนนี่
ปึ้ง
มาแม่อันนี้ก็ตีไปประมาณพันเอ็ดพันสองตัวเหมือนกันนะคะ
โอ้โคตรเยอะ
ลูกค้าดูชั้นมันสิเห็นไหมเยอะมากๆนะคะ ใครที่อยากเล่นงานนี้เล่นได้เลยนะคะ แม่ยกก้อนแปดสิบโลนะ ใครจะเอานะ เอาไปแค่แปดพันห้าร้อยบาท
ราคาโคตรดี
แม่แม่แปดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นแล้วจูแบบรับประกันความใหม่ให้เลย ผ้าสะอาดมากคุณแม่ผ้าสะอาดมาก
ยกอะไรของเขาก็แน่นแม่อุ้ยเขาเลิศ
อุ้ย เนี่ยแซ่บมาก อันนี้ใส่ไปเที่ยวได้แบบเที่ยวเที่ยวแบบเที่ยวตื้ออะคุณแม่นะคะ มา
ปึ้ง
มาแม่ปึ้งนะคะก้อนนี้ลดสามร้อยนะคะคุณแม่ก้อนนี้จะเหลือเท่าไหร่
แปดพันสอง
แปดพันสองร้อยบาทคุณแม่แปดพันสองร้อยบาทนะคะ
เลิศเวอร์
ใหม่มากแนะนำให้เอานะคะ คุณแม่ใหม่มากเนี่ยเดี๋ยวโชว์งานให้ดูเรื่อยๆนะคะเพราะจำนวนเยอะมากไม่ยุบเลยนะ ไม่ยุบเลยนะ คุณแม่
โคตรเยอะ
คือ มันเยอะมากแล้วมันก็ใหม่มากเราไม่ต้องโกยอะไรเยอะแยะเราค้นไปเรื่อยๆได้เลยนะคะคุณแม่ขาเก่งผ้าร่มขาสั้นเปิดรีวิวหรือยังครับผ้าร่มขาสั้นหมดใช่ไหมหมดค่ะจะเหลือแต่ผ้าร่มขายาวลูกค้า
ถูกต้องค่ะ แม่ลายลูกไม้มาอีกค่ะปึ๊บสายเซ็ตด้านหลัง
เอ อ นะคะ
โคตรงาม
มาใครจะจัดก้อนนี้ แปดพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสวยมากผ้าสะอาดมากรหัสวอแหวนสามหนึ่งค่ะ
เออ
วอแหวนสามหนึ่งค่ะ คุณแม่เอาเลยหนึ่งพันเอ้ยเจ็ดเอ้ย
แปดพันสองร้อยบาทนะคะก้อนรีวิวนะแม่เคยมีลูกค้ามาเล่าให้ฟังตอนแรกโดนด่าเอาอะไรมาเอาอะไรมาขาย
เอ อ เออ ตอนแรกแอบแอบซื้อไปไงแล้วแม่เห็นแม่เห็นแม่บอกว่าเอาอะไรมาขาย
เออ เออ
สรุปลงตลาดนัดขายดี
จริง
หนูก็เลยแนะนำลูกค้าให้ กลับไปด่าแม่ ลูกที่ดี ลูกที่ดี
ลูกบังเกิดเกล้า
ลูกบังเกิดเกล้า
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นพี่เขาหายไปเลยนะเออ หรือว่าแม่เขารู้ เออ มาแม่
อันนี้คนแนะนำเนี้ย
คนแนะนำเออนะคะ ร้านนี้คงไม่ได้ เออ แนะนำลูกเขาไม่ดีอะไรเงี้ยแม่นะคะ มาใครจะเอาก้อนใหม่ รหัส บี ศูนย์ แปด หนึ่ง เอส ค่ะ
นี่ก็
สวยเอาเลย ใครไม่ทันรีวิว ค
แปดุพันห้าร้อยบาทนะคะ
ณแม่เนี่ยอู้ยนี่แฟชั่นมาก แฟชั่นมากคุณแม่
อุ้ยตัวแซ่บตัวปังมีไปเธอ
มา ต่อเลยนะคะแม่ มีขาสั้นผู้ชายเดี๋ยวจะต่อขาสั้นผู้ชายให้นะ ส่วนใครอยากดูอะไรขาวแฟชั่นเอ่ย หรือว่าจะเป็นเอ่อ
เสื้อยืดเออ
ผ้าร่มขายาวเสื้อยืดสีแม่แจ้งมาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเก็บเลยนะคะ
นี่
ลูกค้าฝากไว้ด้วย รหัส บี ศูนย์ แปด หนึ่ง เอส
อันนี้รหัสนะคะ
อุ้ย
B ศูนย์แปดหนึ่ง S มาได้เลย
เนี่ยอันนี้ feel แบบเสื้อ crop เสื้อ crop
มันใส่ชิวๆได้นะพี่จิวเนาะ
สวยๆ
แม่เอาไปสามารถแยกแบบแยกสไตล์ก็ได้นะ
เยอะมาก เธอแล้วดูผ้าไม่เกาะกันเป็นก้อน